Kaset 5G podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset 5G podcast
เมื่อตอนที่แล้วเรายังคุยค้างถึงเรื่องโรงเรือนกันอยู่เลยนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันต่อน้องอ้อมครับเราคุยเรื่องโรงเรือนกันต่อเลยครับมันมีโรงเรือนอะไรอีกไหมครับ
ที่เราบอกขั้นต้นเมื่อกี้เรามีอยู่4แบบหลักๆนะครับ
ครับ
ที่อยู่ในระบบสากลทีนี้เวลาเรื่องของโรงเรือนเนี่ยเราต้องมาดูว่าโรงเรือนบ้านเราเนี่ย มันควรจะเป็นแบบไหน
อืม
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยโรงเรือนแบบโค้งนะครับที่เราเห็นโค้งๆเนี่ยมันเหมาะกับประเทศอากาศหนาว
ครับ
นะครับอย่างเช่นเราถ้าเกิดเราไปญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเจอโรงเรือนแบบโค้งหมดเลย
อืม ใช่ใช่ใช่เคยเห็น
เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยข้างในเขาข้างนอกเนี่ยเขาหนาวมากครับ
อืม
ข้างในเนี่ยเขาสร้างโรงเรือนโค้งเนี่ยเขาเก็บความร้อนเก็บแสง
อืม อืม
เขาเลยทำให้อุณหภูมิเนี่ยของสูงขึ้น
ครับ
นะครับถ้าเกิดใครเคยไปญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดข้างนอกเนี่ยมันจะเย็นเข้ากันโรงเรือนจะอุ่นนะครับ
ครับ
เวลามาสร้างโรงเรือนบ้านเราเนี่ยกลายเป็นตู้อบเลยครับ
ใช่ใช่
อันนี้คือโรงเรือนที่1
เคยเจอที่พิษณุโลกเอาโค้งๆไปอบตาก
ใช่ครับ
อบกล้วยตาก
กัวตะใช่ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับโรงเรือนนะครับ
อืม
แต่ว่าเหมาะกับประเทศที่มีค่อนข้างอากาศหนาวนะครับอันนี้คือโรงเรือนแบบที่1 พอแบบที่2นะครับ
อืม อืม
พอบ้านเราสร้างโรงเรือนนี้นำเข้ามาแล้วเนี่ยเราไปเจอว่าร้อนครับแต่อยากจะปลูกพืช
ครับ ครับ อืม
ก็เอาระบบ EVAP เข้าไปข้างในคือระบบทำความเย็น
เอา
นะครับที่มีแผงน้ำนะครับแผงรังผึ้งแล้วก็ใช้พัดลมในการดึงความชื้นในโรงเรือนไอ้ตัวเนี้ยต้นทุนสูงเวลาเราลงทุนแล้วไม่คุ้มค่าครับ
อ่า อืม เหมือน เหมือนติดแอร์ให้พืช
มาติดแอร์คือแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะไม่คุ้มค่าเนื่องจากว่า
อืม
เมื่อเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายกับ ผลผลิตที่เราจำหน่ายได้เนี่ยบางคนเนี่ยติดลบเลยนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้คือโรงเรือนที่2พอเกิดการพัฒนากลายเป็นโรงเรือนที่3ก็คือรู้ว่าร้อนแล้วเอาแผงโซลาร์เซลล์ออกแล้วนะครับเอาแผงโซลาร์เซลล์เอาแผงรังผึ้งออกเอาแผงทำความเย็นออกนะครับเอาหลายๆออกไปเนี่ยจะกลายเป็นโรงเรือนเปล่าๆก็เลยทำเป็นลักษณะโรงเรือนกอไก่เพื่อระบายอากาศด้านบน
ครับ
แต่ แบบนี้ครับข้อเสียของเขาคือบ้านเราเนี่ยลมมันมาหลายทิศทาง
อืม
นะครับ
<chuckles>
มันมีเหนือบ้างมีใต้บ้างออกบ้างตกบ้างครับลมบ้านเรามันเลยไม่สามารถดึงอากาศความร้อนออกข้างในได้
อืม ใช่ อืมเดี๋ยวจะมีลมจากทะเลจีนใต้จากอันดามันจากนู่นนี่มา
ใช่ครับมัน
เออ
เลยดึงอากาศความร้อนเนี่ยไม่ได้ทั้งหมด
ครับ
แล้วที่เราพูดโรงเรือน3แบบนี้เป็นลักษณะแบบโรงเรือนโค้งหมดเลย
ครับ
นะครับเป็นลักษณะของการดัดโค้งเราเลยว่าอันนี้คือการดัดโค้งมันเป็นการเพิ่มต้นทุน
ครับ
เราเลยคิดรูปแบบโรงเรือนชนิดที่4มาคือลักษณะโรงเรือนแบบ2ชั้นเส้นตรง
อืม
เพราะลักษณะของเส้นตรงเนี่ยมันระบายอากาศได้ดีกว่านะครับลมมันสามารถที่จะเอามวลอากาศความร้อนได้อันนี้คือรูปแบบของ4โรงเรือนที่
ครับ ครับ
เป็นระบบสากล ในโลกนะครับอันนี้คือ 4แบบหลักๆที่เราไปเจอก็ลักษณะ4แบบนี้แหละครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าพอเรารู้ถึงโรงเรือนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรามามองว่าโอเคโรงเรือนแล้วเราสร้างองค์ความรู้ได้แล้วนะครับ
อือฮึ
ขนาดความสูงของโรงเรือนควรจะกี่เมตรนะครับ5 เมตร8เมตร6เมตรนะครับ
ครับ อืมอืม
ความกว้างความยาวนะครับสุดท้ายเวลาเรามาคำนวณผมคิดค้นถึงเรื่องของ แม้กระทั่งขนาดเสาครับชนิดของเหล็กที่ใช้นะครับชนิดที่เหล็กที่ใช้เนี่ยของเราจะใช้ลักษณะของเป็นเหล็กกล่องหมดเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่ของการเชื่อมเนี่ยมันเยอะนะครับกับเหล็กกลมนะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้เหล็กกลมกันหมดเลยนะครับทุกวันนี้เราบอกว่าวันนี้เหล็กกล่องนะครับ
อืม
มันสามารถเชื่อมนะครับพื้นที่ของการเชื่อมได้มากกว่า พอเรารู้แล้วนะครับว่าโรงเรือนเนี่ยมีกี่แบบจากการศึกษาเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรามามองภาพถึงการจัดการภายในโรงเรือนครับ พอการจัดการภายในโรงเรือนเนี่ยเราทดลองมาทุกแบบเลยครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกนะครับลงในแปลงดินเลย
อืม ครับ
นะครับเอารถไถออกแบบรูปแบบโรงเรือนเอารถไถเข้าไปปั่นดินในโรงเรือนได้เลย
ครับ
นะครับลองนะครับตัวที่2เราปลูก ในแปลงดินเหมือนกันแต่ใช้วัสดุในการคลุมดินนะครับเป็นพลาสติกระบบน้ำไปนะครับ
อืม อืม ครับ
ก็เป็นตัวพอตัวที่3ครับเราก็เริ่มใส่กระถาง
อืม
นะครับ ใส่กระถางตัวที่4เรายกโต๊ะนะครับยกโต๊ะครับเวลาปลูกแบบยกโต๊ะเขาเรียกว่าปลูกแบบยกโต๊ะก็คือ
นะ เออ
เราทำเหมือนโต๊ะแล้วเอาวัสดุปลูกยกใส่ไปข้างในแล้วก็ปลูกนะครับ
อาๆอาๆ
อันนี้คือแบบที่4พอแบบที่5เราบอกว่า เราเลยบอกว่าแบบที่5เราบอกว่าเราไปเห็นโมเดลอยู่หนึ่งอย่างนะครับก็คือภาชนะที่รดน้ำทีเดียวอยู่ได้1อาทิตย์
อืม อืม
เราก็ไปคิดค้นนวัตกรรมนี้โดยการใช้เอาแกลลอน
อืม
เป็นลักษณะของศาสตร์พระราชาคือแก้มลิง
เออ
เราได้ไปเรียนรู้ศาสตร์พระราชาเลยเอาภาชนะปลูกเนี่ยทำมาเป็นลักษณะของแก้มลิง
ครับ
โดยใช้แกลลอนน้ำครับมันมีความทนนะครับผ่าออกมาแล้วครับแล้วก็จะมีรูระบายน้ำนะครับมันจะเป็นคล้ายๆว่าแก้มลิงคล้ายๆเขื่อนนะครับไอเนี้ยครับเราก็เลยคิดค้นนี่คือรูปแบบของการปลูกพืชในโรงเรือน
ครับ
เวลาเราออกแบบโรงเรือนเนี่ยสิ่งที่เราคำนึงด้วยว่า ในโรงเรือนนั้นนะครับปลูกพืชชนิดไหน
ครับ
สมมติถ้าเกิดเราปลูกเมลอนเนี่ยเราก็ต้องมีตัวแฝนโรงเรือนมันต้องแข็งแรงและทน
อืม อาเขาจะต้องเลื้อยขึ้นไป
ใช่ครับตรงเรือนต้องมีรับน้ำหนักโครงสร้างต้องรับน้ำหนัก
เออ ครับ
นะครับปลูกมะเขือเทศเชอรี่อย่างนี้ครับ
เออๆๆเนี่ย
โครงสร้างมันก็ต้องหนักนะครับคือเขาเรียกว่ามันรับในการพันรับเขาเรียกว่ารับผลผลิตของเขา
อ๋อแสดงว่ามะเขือเทศเชอร์รี่กับเมลอนมันก็จะลักษณะโรงเรือนเหมือนกัน
เหมือนกันครับเป็นลักษณะเขาเลื้อยนะครับที่ต้องจับเป็นต้นปลูกแตงโมเนี่ยครับ
เออ
นะครับก็ใช้ลักษณะโครงสร้างโรงเรือนแบบที่ออกแบบมาเพื่อต้องแฝนสลิงด้วยสำห
เออ
รับพยุงแฝนต้นเขาพวกนี้ครับอันนี้คือรูปของ เรื่องของโรงเรือน
ครับ
นะครับแล้วก็วิธีการปลูกพอหลังที่เราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มา ทดลองอีกที่บ้านยังทดลองครับที่กลุ่มยังมีการทดลองถึงวัสดุปลูก
อืม
นะครับเพราะวัสดุปลูกเนี่ยมีความจำเป็นมากในการปลูก เวลาเราทำในเรื่องของการปลูกพืชเนี่ยให้ครบวงจรแล้วก็พยายามไม่ให้มีส่วนเหลือจากการผลิตเนี่ยเราต้องเอาวัสดุปลูกเราเอามากลับมาใช้ได้ใหม่
คือทำยังไง
อย่างเช่นดินผสมที่เราผสมแล้วเนี่ยปลูกแล้วบางคนกลัวโรค
เออ ใช่ใช่ใช่
บางคนเนี่ยปลูกเสร็จแล้วก็ต้องเอาขยายเอาไปทิ้งนะครับ
เออ
บางคนก็ใช้ขุยมะพร้าวแกลบดำอะไรก็แล้วแต่ที่ส่วนผสมของใครหลายคน
ครับ
เวลาใช้แล้วเนี่ยเขาไม่กล้าจะกลับมาใช้ใหม่
อืม
นะครับ เราก็เลยบอกว่านี่คือปัญหาหนักอีกหนึ่งอย่างที่สำหรับเกษตรกรเวลาที่ลงทุนไปแล้วเนี่ยเราจะซื้อวัสดุ วัสดุเนี่ยจะมาผสมใหม่แล้ววัสดุที่เหลือละเอาไปไหนล่ะเอาไปทิ้งหรือเอาไปอะไร
อืม
สุดท้ายเราบอกว่าถ้าเกิดอยากประหยัดต้นทุนนะครับเราก็เอาวัสดุปลูกของเราเนี่ย
อืม
ที่เหลือเนี่ย
อืม
เอามาทำให้เป็น set zero ให้มันกลายเป็นศูนย์หน่อยได้ไหม
ทำยังไง
ให้มันปลอดจากเชื้อ เราไปดูอยู่หนึ่งอย่างครับเราไปดูอยู่หนึ่งอย่างก็คือต่างประเทศเนี่ยเขาใช้ในการเรื่องของฆ่าเชื้อ
อืม
ในการอบฆ่าเชื้อเลยแต่ตู้อบของเขาเนี่ยประมาณสัก8 ล้านครับ
หา
ตู้อบฆ่าเชื้อเนี่ยครับตู้อบฆ่าเชื้อวัสดุปลูกของเขาเนี่ย
โอ้ โอ้ไม่ไหวซะมั้ง
เพราะว่าบางทีเราไปเจอเนี่ยดินเนี่ยเป็นโรควัสดุปลูกเราเป็นโรคสะสม
ครับ
นะครับเราเลยมองภาพหุ้ยลงทุน8 ล้านอย่าลืมนะครับว่าคนไทยเนี่ยมีหัวการ พัฒนา
อืมอืม
นะครับถ้าเกิดเห็นแล้วเนี่ยพัฒนาคนไทยเก่งหนึ่งอย่างก็คือมีอะไรมาก็แหละซ่อมเป็นหมดเลย นะครับซ่อมได้เป็นทุกอย่างพอเราไปเห็นเขาแล้วว่าเฮ้ยเขาใช้อย่างนี้เนี่ย
อืม
เขาอบด้วยไอ้น้ำเราก็มาสำรวจว่าบ้านเราเนี่ยอบไอ้น้ำเนี่ยอบกับอะไร สุดท้ายเราไปเจอหนึ่งอย่างครับเป็นลักษณะของเราสร้างตู้อบไอ้น้ำในอุณหภูมิ100 องศา
อือฮึ
แล้วอบ1ครั้งเนี่ยได้จำนวนประมาณ2 ตันของวัสดุปลูกนะครับ
อืม ครับ
ต้นทุนในการอบนะครับค่าพลังงานเชื้อเพลิงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ300 บาทเองครับ
อืมอืมก็ถือว่าถูกอยู่นะ
ใช่ไหมครับ ตกอยู่ตัน150 บาทซึ่งเราวัสดุปลูกตัวนี้กลับมารีไซเคิลใช้ได้หมดใช้ได้ใหม่เลย
ไม่ ไม่ต้องเอาวัสดุปลูกไปซื้อมาใหม่
ใช่ครับ
ทุนประหยัดลงไปได้ไปเยอะ
ต้นทุนเพราะเราใช้ในการอบในอุณหภูมิที่100 องศาเลย
อ่า
อันนี้คือสำคัญครับเราเลยมองภาพว่า เวลาเราทำเกี่ยวกับธุรกิจเกษตรนะครับวันนี้เป็นธุรกิจเกษตรระดับ
อ่า
5G
ครับ
ใช่ไหมครับมันมีนวัตกรรมและเทคโนโลยีเกิดขึ้นมานวัตกรรมก็เป็นนวัตกรรมที่เราใช้นวัตกรรมประยุกต์ของชาวบ้าน
อืม
เราฝึกสังเกตและเอามาปรับประยุกต์ใช้กับการปลูกพืชในระบบโรงเรือนของเราครับ
ครับโอเคน้องอ้อมถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้เราเบรกกันไว้เท่านี้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกันในตอนหน้านะครับ
ครับ
โอเคนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Kaset 5G podcast ลาไปก่อนสวัสดีครับ